มี่มีโอกาสได้คุยกับน้องมะนาวแล้วก็คุณแม่อีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แล้ววันนี้ทางน้องก็อยากที่จะได้พูดแล้วก็แถลงกับสื่อมวลชน พี่มี่ก็เลยต้องขอรบกวนเวลาพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
คือ มะนาวกับคุณแม่ได้เห็นคลิปแล้วก็ตกใจมากเลยค่ะ คือยอมรับนะคะว่าวันนั้นนะรู้สึกแย่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากๆเลยค่ะ
เออวันนั้นน่ะนะคะ มะนาวเนี่ยก็ได้กราบขอโทษคุณแซมมี่ไปแล้วนะคะ
จริงเหรอคะคุณมี่
เราอะเคลียร์กันเรียบร้อยนะคะแต่คลิปนั่นสิคะดันตัดจบไปก่อนคนเลยเข้าใจคุณแม่กับน้องผิด
เออ
นั่นน่ะสิคะเป็นยังไงบ้างคะ
คือ ทางน้องอะนะคะ ขอให้มี่นัดวันนี้เนี่ยเพราะว่าน้องเนี่ยอยากจะกราบขอโทษมี่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ เพราะว่าวันนั้นเนี่ย น้องก็ยังไม่มีภาพวันนี้ก็เลยอยากจะให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยทุกคนเป็นพยานให้ด้วยนะคะ
มะนาวต้องขอโทษพี่มี่จริงๆนะคะ มะนาวกับคุณแม่ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้เหตุการณ์มันบานปลายขนาดนี้ เพราะยังไงพี่มี่ก็ยังเป็นผู้ใหญ่ที่มะนาวเคารพนะคะ ขอโทษนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะโอเคมาลุกขึ้นนะ ลุกขึ้นค่ะ พี่มี่ก็ไม่ติดใจอะไรนะคะไม่รู้สึกอะไรแล้วนะคะยังไงคนเราอ่ะผิดพลาดกันได้ พี่มี่ให้อภัยค่ะ แล้วเราก็จะไม่พูดถึงเรื่องในอดีตเนาะเราก็จะเดินหน้าไปพร้อมๆกัน นะคะคุณแม่
ค่ะคุณแม่ก็คิดอย่างนั้นนะคะเราน่าจะพูดเคลียร์กันไปให้จบๆกันไปเลยนะคะไอ้เรื่องเก่าที่ยังค้างคาใจก็เคลียร์ซะวันนี้เลยมันจะได้จบๆกันไปจริงไหมคะคุณมี่ อย่างเรื่องที่เกิดปัญหาเนี่ยนะคะปัญหาอยู่ที่คุณแซมมี่ค่ะเพราะทำงานไม่เป็นทำงานไม่เป็น professional อย่างตอนวันแถลงข่าวซีรีส์คุณแม่ไปตรงเวลานะคะพี่ๆน้องๆต้องเข้าใจคุณแม่นะคะคุณแม่ไม่มีที่จอดรถค่ะทำให้คุณแม่เนี่ยต้องวนหลายต่อหลายรอบนะคะแล้วก็บอกว่าคุณแม่เนี่ยไปทำงานสายแล้ววันนั้นเนี่ยนะคะชุดที่เอาให้น้องใส่เนี่ยมีมาให้เลือกเนี่ยไม่กี่ชุดไม่หนำซ้ำนะคะก็ยังเป็นชุดที่โป๊โป๊เปื่อยๆทั้งนั้น พี่น้องนักข่าวทุกหลายเนี่ยลองคิดถึงใจคุณแม่สิคะคุณแม่เป็นแม่นะคะคุณแม่จะให้ลูกตัวเองเนี่ยใส่ชุดโป๊โป๊เปื่อยๆออกไปได้ยังไงคะแล้วก็มาบอกว่าคุณแม่อย่างนั้นคุณแม่อย่างนี้คุณแม่เรื่องมากมันใช่เรื่องไหมคะและอีกอย่างหนึ่งคุณแม่ก็บอกว่าทางคุณแซมมี่เนี่ยให้มีคนเนี่ยมาเคลียร์กับคุณแม่แต่ก็ไม่มีใครมาเคลียร์คุณแม่ให้ชัดเจนเลยสักคนเดียวค่ะและที่คุณแม่ไม่โอเคที่สุดเลยเนี่ยนะคะก็คือคุณแซมมี่เนี่ยกราบน้องค่ะ
ยังยุ่งกันไม่พออีกเหรอมีอะไร
เออคุณมี่คะยังไงแม่ขอร้องนะคะขอให้เปลี่ยนชุดหรือไม่ก็
มันทำไมคะ
มันโป๊เกินไปค่ะคุณมี่
โป๊เกินไป ก็แก้ให้แล้วไง
เออแม่ว่าแบบนี้มันไม่ใช่นะคะคุณมี่
มันไม่ใช่เลยไงคะจะให้ไปแก้ตอนนี้มันแก้ไม่ทันอยู่แล้วนะคะคุณแม่คุณแม่ใช้อะไรคิดคะงานมันจะเริ่มอีกไม่กี่นาทีแล้ว
นะคะคุณมี่ มันโป๊ไปหน่อยอะค่ะ
แม่ไหว้แล้วค่ะคุณมี่
ไหว้ ไหว้แล้วทุกอย่างจบใช่ไหมคะ ถ้าไหว้แล้วทุกอย่างจบ มี่กราบเลยละกันค่ะกราบเลยนะ
โอ๊ยคุณมี่ค่ะคุณมี่แล้วคุณมี่คุณมี่คะ
ออกไปทำงาน
คุณมี่ค่ะคุณมี่อย่าทำนี้นาวเรากลับพี่เขากลับที่ลูก โอ้แม่ไหว้แล้วค่ะคุณมี่อย่าทำแบบนี้เลย
รีบๆไปใส่เลยค่ะไม่ต้องเรื่องมากได้ไหมบทนางเอกถ้าอยากจะเล่นน่ะ
ค่ะค่ะ ใช่ไหมคะคุณแซมมี่วันนั้นเนี่ยคุณแซมมี่เนี่ยพูดด้วยอารมณ์ใช่ไหมคะว่าจะกราบน้องใช่ไหมคะแล้วแม่กับน้องเนี่ยก็เกิดอาการไม่สบายใจเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่คุณแซมมี่เนี่ยจะไปกราบน้องมันจะเป็นไปได้ยังไงคะคุณแซมมี่เนี่ยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการนะคะแล้วจะให้น้องตัวเล็กๆเนี่ยไปมีปัญหากับคุณแซมมี่ถึงขั้นว่าจะต้องมากราบเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงคะคุณแม่นะคะพูดจริงๆเลยอ่ะคุณแม่ไม่คิดเลยนะคะคุณแม่อืมแอบคิดอยู่เล็กๆนะคะแต่ก็ไม่อยากคิดว่ามันเป็นการเตรียมกันหรือเปล่าคะที่คุณแซมมี่ทำแบบนี้
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะ คือจริงๆมันมีอีกหลายเรื่องนะคะที่เราคงเข้าใจไม่ตรงกันนะคะ และอีกอย่างนะคะในวันนั้นที่ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งน้องพูดอะไรอ่ะก็มีคนได้ยินเยอะแยะนะคะโดยเฉพาะทีมงานที่อยู่เบื้องหลังอยู่หลังเวทีเขาก็ได้ยินกันหมดนะคะ
โอ้ยใช่ค่ะคุณแม่จำได้แล้วทีมงานก็ทีมงานของคุณมี่หมดเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะทีมงานของคุณมี่หมดเลยใช่ไหมคะ เออ ทำงานกันต่อไปนะคะคุณแม่คิดว่าคุณแซมมี่เนี่ยก็คงจะไม่ค่อยสบายใจที่จะร่วมงานกับแม่ร่วมงานกับน้องคุณแม่เนี่ยก็ขอตัดปัญหาตรงนี้เลยนะคะคุณแม่เนี่ยจะขอโทษคุณแซมมี่อย่างเป็นทางการคุณแม่เนี่ยมีความผิดพ้องประการใดหรือว่าน้องเนี่ยทำความผิดพ้องประการใดคุณแม่ขอรับไว้เองนะคะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายเลยถ่ายเลยถ่ายเลยคุณคุณแม่คะ คุณแม่ลุกขึ้นมาเถอะค่ะ มะนาวลุกค่ะ คุณแม่คะ ลุกขึ้นมาเถอะค่ะ ขึ้นมานั่งค่ะ ขึ้นมานั่ง
แล้วอย่างนี้ยังร่วมงานกันต่อได้ไหมครับ
โอ้ยได้สิคะ เพราะทางคุณแซมมี่เนี่ยเป็น professional พอใช่ไหมคะ ที่จะให้อภัยแล้วก็เริ่มงานกันใหม่ เพราะวันนี้ทุกๆท่านเนี่ยก็มาอยู่ตรงนี้พี่ๆน้องๆกันทั้งนั้น เราเนี่ยมาเคลียร์กันทุกปัญหาทุกเรื่องแล้ว มันก็จบใช่ไหมคะ
แล้วพี่มี่เหรอคะ
เออนั่นน่ะสิคะ
พี่มี่เหรอครับไงครับที่เหตุการณ์นี้ครับ
พี่มี่ก็ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะคะ แล้ววันนี้ทั้งคุณแม่แล้วก็ทั้งน้องมะนาว <laughs> ก็มาเคลียร์กันต่อหน้าแบบนี้ก็ยืนยันค่ะว่าเราร่วมงานกันได้ แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยน้องมะนาวยังเป็นนางเอกแน่นอนค่ะ
เคลียร์แล้วนะคะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวยครับ ยิ้มหน่อยครับคุณแม่ครับสวยครับ